โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมในช่อง Licaro Channel ครับผม ในเราไม่ได้มาทำคลิปสอนโหลดแต่อย่างใดหรือว่าเล่นเกมแต่อย่างใดนะฮะ เรามาทำคลิป ขอบคุณสำหรับ 60 Subscriber นะครับผมนะ ซึ่งขอบคุณทุกคนที่กดติดตามผมด้วยนะครับผมนะก็ขอบคุณมากจริงๆฮะ ซึ่งบางคนก็อาจจะถามว่าเอ้าแล้วทำไมทุกๆคลิปที่ฉลองก็อาจจะเป็นเล่นเกมเป็นอะไรพวกนี้เล่นเกมฉลอง แต่นี่ก็คิดไม่ออกจริงนะฮะ มีปัญหาหลายๆอย่างนะก็เลยไม่ทำแบบเล่นเกมแบบฉลองนะทุกคนนะ ผมเข้าใจด้วยนะครับผมนะก็ คลิปนี้ก็มาแค่ขอบคุณท่านผู้ชมเฉยๆนะฮะก็ ไม่มีอะไรเยอะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่กดติดตามผมก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่างกายไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะ อยู่กับผมไปนานๆนะผมนะแบบดูคลิปผมไปนานๆนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย